วันนี้เป็นวันครูวิชาธรรมกายนะครับผมอยู่ในห้องแก้วสารพัดนึก ที่วัดพระธรรมกายนะครับวันครูวิชาธรรมกายตรงกับวันที่ 16 กันยายนนะครับเป็นวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับได้ค้นพบวิชาธรรมกายนะครับหลังจากที่หายไปจากพระพุทธศาสนา 500 ปีหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ เสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับก็วันนี้บรรยากาศมาแอบถ่ายนะครับแอบถ่าย บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายนะครับ มาดูกันต่อนะครับ นี่คือสาธุชนที่มาในวันครูวิชาธรรมกายนะครับ ในวันนี้ ครับนี่คือสาธุชนซึ่งมากันในวันนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นวันครูวิชาธรรมกายที่ลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาจากทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับน่าจะประมาณ 300,000 ถึง 400,000 คนไม่ขาดจากนี้เลยนะครับ ดูกันด้วยตาตัวเองสดๆเลยนะครับ นี่นะครับคือสาธุชนตัวจริงเสียงจริงที่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงไม่ว่าข่าวจะโจมตียังไงนะครับทุกคนก็ยังศรัทธาที่เหนียวแน่นต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยและวัดพระธรรมกายวันนี้เป็นวันครูวิชาธรรมกายนะครับ สาธุชนมากันล้นหลามเลยนะครับก็ให้ดูกันในบรรยากาศของการแอบถ่ายดูด้วยตาตัวเองเลยนะครับ เอ็ดดี้ นะครับนี่คือบรรยากาศสดๆในห้องแก้วสารพัดนึกที่วัดพระธรรมกายนะครับในวันที่ 16 กันยายน 2559 นะครับ นี่คือเหตุการณ์จริงณห้องแก้วสารพัดนึกวันครูวิชาธรรมกายวันที่ 16 กันยายน 2559 นะครับ ก็ขอให้ดู บรรยากาศของความศรัทธาที่มหาศาลแล้วก็ ทุกคนมากันด้วยความปลื้มปีตินะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเป็นเวลา 20-30 ปีแล้วนะครับเป็นศรัทธาที่เหนียวแน่นมั่นคงเพราะเกิดจากความเข้าใจเกิดจากการปฏิบัติไม่ได้เกิดจากความงมงายนะครับก็ อยากจะเก็บภาพที่เป็นจริงเหล่านี้มาฝากพี่น้องทุกคนที่ยังไม่เข้าใจและหลงคิดว่านี่คือความงมงายนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นจริงณวัดพระธรรมกาย ในวันครูวิชาธรรมกายเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ Ai Channel ประจำวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ